ร้องอย่างดีอะ โอ้เย่หลังเลย
อาตมาเดินบินอยู่วันนั้นเราญาติโยมมากันตั้งมากมายมีพะโล้ มีแกงไก่ โยมใส่มาให้ฉัน ให้ไปโยมใส่ซองเข้ามาแล้วกัน คำจะขอเอาปัจจัยเหล่านั้น ไว้ดูแลเอง จากที่เคยเดินบินก็ไม่ไหวใส่เรแบนกันไปนิมนต์เทศสหรัฐ ฝรั่งเศส ก็ขึ้นเจ็ตกันไป เหนื่อยมากแล้วต้องนอนก่อนเครื่องปรับอากาศสะอาดสดใส วันพรุ่งนี้และวันต่อต่อไป ให้ยอมลองดู ฉันไม่เคยรักไม่เคยรู้ ว่ารูปนี้มันมาได้ไง ทุกทีจำวัดปิดไฟ หรือว่าเน้นเสือกใส่วิกผมกันฉันบอกไปแล้วต่อจากนี้ไปจนนิพพานขอจะขอแบนเนมเท่านั้น ทุกวัน อยู่กุฏิบนคอนโด ฉันไม่เคยรักไม่เคยรู้ว่ารูปนี้มันมาได้ไง ทุกทีจำวัดปิดไฟ หรือว่าโยมเสือกใส่วิกผม กันฉันบอกไปแล้วต่อจากนี้ไปจนนิพพานฉันจะขอเป็นเนมเท่านั้น ทุกวัน อยู่กุฏิบนคอนโด โอ้เย่
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ กระผมอดิศรเพียงเกต ยินดีต้อนรับท่านทั้งหลาย เข้าสู่รายการสดๆครับรายการตรงไปตรงมา ประจำเช้าวันศุกร์ที่ 12 กรกฎาคม 2556 วันนี้ผม เที่ยวท่องไปในโลก YouTube นะครับไปพบเพลงเพลงหนึ่ง ชื่อว่าเพลงว่าไอ้คำแบกหลุยไปช้อปปิ้งนะครับ เป็นเพลงเสียดสี ก็เปิดเพลงนี้รอท่านดร.มหาโชทัศนีโย ซึ่งทราบว่า ติดในการจราจรที่กรุงเทพมหานคร เดี๋ยวพระคุณท่านก็คงจะมาที่นี่ ใน Facebook นะครับใน YouTube ดังกล่าว ฟังแล้วก็ขำๆดีนะครับฟังกันยัง ไอ้คำแบกหลุยช้อปปิ้ง เพลงล้อเลียนพระหิ้วหลุยขี่เจ็ตใส่เลแบน ยังคงเป็นกระแสร้อนแรงอย่างต่อเนื่องในโลกของข้อมูลข่าวสารสำหรับพฤติกรรมของหลวงปู่เณรคำ หรือนายวิรพลฉัตติโก ที่สื่อมวลชนแทบทุกแขนงออกมาเปิดโปงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมแทบทุกวัน ล่าสุดมีข่าวเดินทางไปสหรัฐอเมริกาแล้ว ขณะที่ ในไทยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่าง DSI ก็มีการออกมาเปิดเผยข้อมูลว่ามีการซื้อรถเบนซ์หลายสิบคันใช้เงินกว่า100 ล้านบาท ล่าสุดในโลกออนไลน์มีการแต่งเพลงล้อเลียนพฤติกรรม ของหลวงปู่เณรคำที่ฟังแล้วแกในแนวเสียดสีโดยมีผู้ใช้ชื่อว่าอิโนเบแมน โพสต์คลิปเพลงล้อเลียนบน YouTube ชื่อว่าวงเล็บแซว จากนี้ไปจนนิพพาน หลวงปู่เณรกำ ว่อนอินเทอร์เน็ต ภายในเพลงเนื้อหามีเนื้อหาล้อเลียนเสียดสีพระที่มีพฤติการใช้สินค้าแบรนด์เนมนั่งเครื่องบินเจ็ตและหลอกลวงให้ประชาชนบริจาคเงินทำบุญจนร่ำรวย เอาแบบขำๆบ้างนะครับเพลงเมื่อกี้ เนื้อหาก็ ขำๆนะครับอาตมาเดินบินอยู่วันนั้นแล้วญาติโยมมากันตั้งมากมาย มีพะโล้มีแกงไก่โยมใส่มาให้ฉัน ให้ไปไหนก็ไปแค่โยมใส่ซองเข้ามาแล้วกัน คำจะขอเอาปัจจัยเหล่านั้นไปดูแลเอง <laughs> จากที่เคยเดินบินก็ไม่ไหวใส่เรแบนกันไปนิมนต์เทศสหรัฐฝรั่งเศสก็ขึ้นเจ็ตกันไป เหนื่อยมากแล้วต้องนอนก่อนเครื่องปรับอากาศสะอาดสดใส วันพรุ่งนี้และวันต่อๆไปให้โยมลองดูฉันไม่เคยรับรู้ไม่เคยรู้ว่ารูปนี้มันมาได้ไง ทุกๆทีจะมาปิดไฟหรือว่าเณรเสือกใส่วิกผมกัน ฉันบอกไปแล้วต่อจากนี้ไปจนนิพพานขอเถอะขอเป็นเณรเท่านั้นทุกๆวันอยู่กุฏิบนคอนโด ฉันไม่เคยรับ ไม่เคยรู้ว่ารูปนี้มาได้ไง ทุกๆทีจะมาปิดไฟหรือว่าโยมเสือกใส่วิกผมกัน ฉันบอกไปแล้วต่อจากนี้ไปจนนิพพานฉันจะขอเถอะขอเป็นเณรเท่านั้นทุกๆวันอยู่กุฏิบนคอนโดโอ้เย่ <laughs> ก็เป็นอารมณ์ของพี่น้องประชาชนในโลกออนไลน์นะครับก็ถือว่าเป็นการสะท้อน สิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมไทยเพราะว่าเทคโนโลยีทุกวันนี้มันปิดกั้นกันไม่ได้ ใครจะเป็นพระใครจะเป็นแพะก็อยู่ที่การปฏิบัติ ตัวพระพุทธศาสนาเองคงไม่มีอะไรด่างพร้อยครับ คำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของพวกเรา 84,000 พระธรรมขันธ์ยังเป็นคำสอนที่เป็นสัจธรรมอยู่ชั่วนานตาปีแต่องค์กรหรือบุคคลภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาต่างหาก ที่ จะทำให้ คำสอนต่างๆไปสู่การปฏิบัติได้หรือไม่ อุทาหรณ์กรณีเณรคำก็ไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับในอดีตที่ผ่านมีเราเคยมีพระยันตะหรือพระ ออนปวีนาหรืออะไรต่างๆนะครับสมัยดังๆนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ คนที่ปฏิบัติตามแนวทางคำสอนไม่สามารถปฏิบัติตามที่พระพุทธองค์ได้สั่งสอนไว้นี่ก็เป็นอุทาหรณ์เป็นเพลงที่ ไพเราะนะครับไพเราะเพลงจริงๆผมก็เป็นนักแต่งเพลงก็แสดงว่าคนนี้มีอารมณ์ เอาข่าวสารบ้านเมืองโดยเฉพาะข่าวสารเรื่องพระเรื่องเณรนี่แหละครับมาเขียนเป็นเพลงเนี่ย ไม่ใช่ว่าเขียนได้ง่ายๆนะครับ ไม่ใช่ว่าเขียนได้ง่ายก็ขอชมเชย คนที่เข้าไป YouTube ก็เป็นที่สาธารณะนะครับใครเห็นอะไรก็มาเผยแพร่กันไป อีกข่าวหนึ่งครับรอท่านดร.พระมหาโชทัศนีโยคือข่าวที่มีความสง่างามมาก ที่นายกรัฐมนตรี เข้าไปที่กระทรวงกลาโหมเพราะมีตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมด้วย ท่านเป็นผู้หญิงคนแรกของประเทศไทย ที่ดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนอกจากเป็นผู้หญิงคนแรกที่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแล้วนะครับถือว่าเป็นผู้หญิงคนเดียวและคนแรกของประเทศไทย ที่ไปประชุมในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอยู่ที่กระทรวงกลาโหม มีการสวนสนามต้อนรับอย่างสมเกียรติจากชายชาติทหารไม่ว่าทหารบกทหารเรือและทหารอากาศพร้อมเพรียงกันนะครับ ก็เป็นภาพที่ไม่ค่อยปรากฏ ในโลกของประเทศไทยมากนัก แม้จะมีบุคคลบางคนไม่เห็นด้วยขัดขวางการเข้าไปทำงานบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดาครับในระบอบประชาธิปไตยจะให้เห็นตรงกันเลยเนี่ยเป็นไปไม่ได้หรอกครับ คนทุกคนในสังคมประชาธิปไตยเมื่อวานนี้ผมไปสอนหนังสือที่สถาบันพัฒนาบุคลากรท้องถิ่น ก็เห็น ก็ได้สอนก็ได้พูดกันเรื่องความคิดเห็นที่แตกต่างกันอย่างนี้นะครับ ความคิดเห็นแตกต่างของระบอบประชาธิปไตยเป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าประชาธิปไตยนี่เขาอาศัยการบริหารงานโดยเสียงข้างมากเสียงข้างมากนั้นไม่ใช่ไปขอบิณฑบาตมานะครับ ไปหาเสียงมีนโยบายไปพูดไปจากับพี่น้องประชาชนในคราวเลือกตั้งทั่วไป ในการหย่อนคะแนนหย่อนคะแนนเป็นอย่างไรก็เป็นอย่างนั้นล่ะครับ ก็ถือว่าคะแนนที่ได้มากก็เข้าไปเป็นรัฐบาลคะแนนที่ได้น้อยก็มาทำหน้าที่ตรวจสอบส่วนฝ่ายประชาชนซึ่งอยู่นอกรัฐสภาอยู่นอกพรรคการเมืองก็มีสิทธิ์แสดงออกถึงความคิดเห็นต่างๆได้ไม่มีอะไรห้ามแต่ความพอดีของการแสดงออกนั้น จะอยู่ในความพอดีหรือไม่พี่น้องประชาชนเป็นคนตัดสินครับเพราะนายกรัฐมนตรีควบตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ในประเทศไทยไม่ใช่ครั้งแรกนะครับนายชวนหลีกภัยหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ในอดีตเป็นนายกรัฐมนตรีก็ควบตำแหน่งนี้ ถือว่าเป็นการมีความสง่างามมากที่สุด ผมดูแล้วผมขนลุกเลยครับท่านผู้ชมที่เคารพผมคิดถึงแม่ผมครับเดี๋ยวนี้แม่ผมเสียแล้วนะครับเห็นผู้หญิงมีความแข็งแกร่งนอกจากจะให้กำเนิดบุตรแล้วยังมีความสามารถในการบริหารราชการแผ่นดิน ไม่ใช่ธรรมดาครับคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรสง่างามจริงๆ แต่คนที่ไม่เห็นด้วยก็เรื่องธรรมดานะครับ มีภาพสวยๆงามอย่างนี้เขาก็เห็นว่าไม่สวยงาม ถือว่าเป็นมองกันคนละมุมแต่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศและทั่วโลกด้วยนะครับภาพนี้จะต้องไปทั่วโลกจริงๆนี่สง่างามมากนะครับ คนที่ยืนอยู่นั้นคือเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ เป็นนายกรัฐมนตรีประเทศไทยและเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ไม่ใช่เกิดได้ง่ายๆเป็นเรื่องที่ประชาชนทำให้เกิดนะครับประชาธิปไตยประชาชนเป็นคนเริ่มต้น ไม่มีคนอื่นเริ่มต้น ประชาชนเริ่มต้นอย่างไร การบริหารราชการแผ่นดินหรือรัฐสภาก็เป็นไปอย่างนั้น การโต้การเถียงการวิจารณ์กันก็เป็นเรื่องธรรมดาครับ เหตุการณ์ทางการบ้านการเมืองเดี๋ยวมีร้อนเดี๋ยวมีเย็นเดี๋ยวมีกระตุกเดี๋ยวมีการยั่วยุต่างๆนานามากมายในสังคมซึ่งการแสดงความคิดเห็นเป็นไปโดยสิทธิเสรีภาพเต็มเปี่ยมอยู่ในปัจจุบัน อาจจะมีเรื่องนั้นบ้างเรื่องนี้บ้างเรื่องนี้เสนอไปแล้วก็เงียบไปแล้วก็มีเรื่องใหม่มาทดแทนเหมือนคลื่นในทะเลครับท่านผู้ชมครับ คลื่นในทะเลมันจะมีคลื่นเล็กและคลื่นใหญ่ ปกติทะเลไม่เคยราบไม่เคยเรียบนะครับจะมีคลื่นอยู่เสมอ ถ้ามีคลื่นเล็กก็เป็นธรรมดาเรือประมงออกไปทำมาหากินได้ ถ้ามีคลื่นใหญ่ เรือประมงก็ไม่สามารถออกไปทำมาหากินได้นี่ครับคุณชัยวัฒน์สินสุวงศ์เจ้าเก่าเนี่ยแหละครับก็เคยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเคยเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเคยเป็นรองผู้ว่ากทม มาจากประชาชนทั้งนั้นแหละครับแต่ในปัจจุบันนี้กลับตาลปัตรมีความคิดผิดเพี้ยนเนี่ยคุณหมอ ไม่ทำมาหากินเป็นหมอสูนะครับไม่ทำมาหากินเป็นหมอซะแล้ว มาแสดงความคิดเห็นคัดค้านนายกรัฐมนตรีก็เป็นพฤติกรรมที่เป็นเรื่องธรรมดาในระบอบประชาธิปไตยแต่ความจริงมันจะมากไปแล้วนะครับมันจะมากไปแล้วถือว่าเป็นการแสดงความคิดเห็นที่ซ้ำซากเหลือเกินถ้าอยากจะเอาชนะการเลือกตั้งหรือเอาชนะอยากจะเป็นรัฐมนตรีกลาโหมกับเขาบ้างก็ไปทำหน้าที่ไปดูแลพี่น้องประชาชนไปเสนอนโยบายต่อพี่น้องประชาชนแล้วก็มาทำหน้าที่และเมื่อได้รับการเลือกตั้ง การแสดงออก ของเป้าประสงค์ของคนที่มาทำขัดขวางการทำงานอย่างนี้ก็เป็นนายทหารเก่านะครับก็ทำซ่าเป็นอย่างนั้นแหละครับ <laughs> ถ้าไม่มีกรณีของนายกรัฐมนตรีเข้ากระทรวงก็เป็นร้อยเอกที่มันปลดเกษียณแล้วก็เป็นเรื่องธรรมดาก็น่าสังเวช เวทนานะครับผมมองในเรื่องที่ความยิ่งใหญ่ความมีศักดิ์ศรีของผู้หญิงในประเทศไทยไม่ได้มองกเลวราชพวกนี้แหละครับถือว่าเป็นการแสดงออกที่ต่ำเหลือเกินไม่ให้เกียรติผู้หญิงในการเข้าไปทำงาน ในทางกลาโหมของเรา ครับก็พูดจาไปเปิดเพลงเกี่ยวกับแซว หลวงปู่เณรคำซึ่งอยู่ใน YouTube นะครับท่านอาจารย์ดร.พระมหาโชก็มาพอดีพอดีครับขอกราบนมัสการครับอาจารย์ครับ
เชิญพรสาธุพอดีพอดีละ
ก็มา
ก็
ดีกว่าไม่มาครับอาจารย์
นาน
เป็นยังไงรถติดมากเหรอ
ก็มันรถติด
ครับ
ก็ไม่รู้ว่าติดอะไร ก่อนจะถึง ยมราชก็ค่อนข้างยาว วันนี้ก็เป็นวันคล้ายวันเกิด นะของ พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชพิพัฒน์โกศล เจ้าวาดวัดศรีสุดาราม
โอ
จัดงานตั้งแต่เช้า
วัดศรีสุรารามของเรา
เชิญพร
พระคุณเจ้าเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาส
ผ
นะครับ
ู้ช่วยเจ้าวาด
ก็จะออกมาเลยก็ไม่ได้นี่ใช่ไหมครับลูก
นี่ก็เป็นรูปของพระเดชพระคุณพระบาลีคุณอุปมาจารย์เมื่อวาน
ครับ
นะท่านอยู่วัดศรีคมคำ นะท่านเป็น พระสงฆ์พระเถระผู้ใหญ่นี่ก็วัดท่าตอนเป็น พระเทพมังคลาจารย์นะครูบาอาจารย์ที่ จังหวัดเชียงใหม่นะมีท่านรองที่การบดี วิทยาเขตเชียงใหม่ก็ไปถวายมุทิตาสักการะพระเทพมังคลาจารย์ แล้วก็นี่ท่านเจ้าคุณเจ้าคณะจังหวัดพะเยาพระราชวิริยพร เจ้าคณะจังหวัดพะเยาก็ไปถวายสักการะ96 ปีนะอาจารย์
96แล้วนะครับ
96 แล้วยังแข็งแรงนี่พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณ พระพรหมบัณฑิต
พระพรหม บัณฑิตอธิการบดีมหาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย
นะพร้อมกับคณะ